สวัสดีครับ ในคลิปนี้เราจะพามาเก็บ ดาบสุดท้ายของเรานะครับ นั่นคือดาบพระจันทร์นั่นเองนะครับ นี่เห็นไหมฮะ ดาบใหญ่ น้ำหนักสมเหตุผลแล้วก็ยิงไกลได้ด้วย ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านของ Ranni นะครับ เป็นจุดสุดท้ายที่ quest Ranni นะครับ Ranni จะอยู่ที่นี่นะฮะ นี่บนเกาะ Ranni เราจะเดินมาบริเวณใกล้ๆฮะณพรนี่ครับมันจะมีหลุมอยู่นะฮะทางซ้ายของพรนะครับ หลุมอะไรไม่รู้ ใครขุดรูเอาไว้ ลงไปเลยนะฮะ ไม่มีแมงอะไรสักอย่าง เก็บง่ายที่สุดฮะ แต่ทางเข้ามาขอบอกเลย มีมังกร <laughs> มังกรอเดลา นะฮะ เราก็ลงไปด้านล่างเลยนะฮะ อันนี้ไม่รู้ครับ เตรียมของ ไม่รู้จะไปฆ่าใคร จืด ใครขวางต้องตาย เราจะไปหา น้อง เออเออเออลงทางไหนเนี่ย <laughs> ไม่เคยมา ไม่เคยดูใคร ไม่รู้เรื่องอะไร ลงอย่างเดียว <laughs> เฮ้ย แม่เจ้า ทำไมต้องลงมาลึกขนาดนี้ แล้วจะเซเว่นมันจะมาส่งเราไหมเนี่ย ลึกขนาดนี้ ฮะ ข้างในมีฟู้ดแพนด้าบ้างมา เฮ้ย ลงมาเรื่อยๆนะฮะ ลงมาลงมา มันเป็นที่อึดอัดมากรู้สึกกลัว แล้วเราก็จะเห็นมีคนนั่งอยู่นะครับ ไม่ใช่คนด้วย เลือดหึ่มเลย เธอถลกหนังตัวเองใช่ไหมเนี่ย แล้วก็เอา อะไรพันตัวเนี่ย เอ้ย ทำไมนั่งเฉยอย่างนี้ล่ะ เดี๋ยวเราจะลองคุยกับเธอดูนะ แล้วก็ตัดเข้ามาเลย จะให้ผมพากดีหรือไม่พากดี ก็จะพาก <laughs> นี่เป็นสองนิ้วนะครับ องคุลีของเธอเหรอ เธอก็จัดการสองนิ้วของเธอตายนะ มือสองข้างก็หมดแรงแผ่หลานะครับ ถามหน่อยว่าจะแต่งงานกับคนสี่มือเหรอ เลือดท่วม เฮ้อ เป็นธรรมดาฮะ นางเอกก็ต้องประมาณนี้นะครับ ผมก็จะไม่สระนะฮะ มีผมสีฟ้าๆนะครับ นี่มีไหมพรมพันรอบตัวเลยนะฮะ กันเลือดไหล นี่คือการขอแต่งงานเหรอ เฮ้ย ตัวละครนายเป็นผู้หญิงนะ แล้วเธอก็จะหายไปนะครับ แล้วยังไง ในเมื่อเธอได้แหวนแล้ว เธอก็ออกมาในรูปลักษณ์ที่ดีขึ้นนะครับ ปุดกุย งั้นเป็นเจ้าสินะที่เป็นราชาของข้า <laughs> คำเตือนคงไม่จำเป็นแล้วสินะ ข้าดีใจที่ราชาเป็นเจ้า ข้าจะไปยามราตรีบัญญัติของข้าอยู่ที่นั่น
Find mine order. I bid
เจ้าไปตามเส้นทางแห่งราชาเถอะ และเมื่อทุกสิ่งจบลงเราจะกลับมาพบกัน
each other once more.
อ๋อพูดแค่นี้แล้วก็ไป แฟง แล้วก็ทิ้ง ดาบใหญ่จันดับ นี่นะฮะ ดาบใหญ่จันดับ เดี๋ยวเรามาว่ากันดูซิว่า ความแข็งแกร่งนะฮะต้องการ สิบหก ชำนาญ สิบเอ็ด แล้วก็ฉลาด สามสิบแปด นะฮะ สะสมสถานะน้ำแข็งกัด ห้าสิบห้า นะครับ น้ำหนักเขาอยู่ที่ สิบ นะฮะ ดาบใหญ่จันดับนะครับ ที่ราชินีคาเลียหลายต่อหลายรุ่นนะมอบให้กับคู่ครอง หนึ่งในอาวุธในตำนาน หากสัญลักษณ์ของเรนนี่คือจันเพนมืดเย็นเฉียบ ดาบใหญ่นี่คือแสงจันทร์แห่งเดือนมืด ทักษะต่อสู้คือดาบแสงจันทร์ชูดาบให้สะท้อนแสงจันทร์ในคืนจันทร์ดับ เพิ่มพลังโจมตีเวทชั่วคราว หุ้มใบด้วยดาบไอเย็นนะฮะ หุ้มด้วยไอเย็นว่างั้น และยังปล่อยคลื่นแสงจันทร์ด้วยด้วยการโจมตีแบบชาร์จนะครับ นี่โชว์เลยเป็นไงฮะ โคตรสวยเลย อยู่ที่มืดๆมันก็สวยฮะ พลังความเร็วนั้น อืม ก็ลองไปใช้กันดูนะครับ แต่ที่แน่ๆมันชูปุ๊บ มันได้สถานะน้ำแข็งกัดแล้วแม่งแบบน่าใช้นะ สวยด้วย ไกลได้ใกล้ได้นะฮะ เป็นอาวุธที่พึ่งพาสถานะฉลาดนะฮะ สแตทฉลาด ถ้าฉลาดมีเยอะก็ฟันดีนะครับ แต่ถามว่าน้ำหนัก สิบ โลฟันเร็วไหม เออ โคตรช้าเลย ดูที่ฟันเงี้ยง้างไปง้างมา งงเงงงเงนะขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามานะครับ สวัสดีครับ